สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกับข้าวกิน อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
วันนี้เหรอคะ เมนูแกงเห็ดใบย่านางค่ะ
อืม
<laughs> เด็กๆชอบกิน
ส่วนประกอบนี่มีอะไรบ้างครับ
อ่ะก็เราไปเก็บเห็ดนางฟ้ามาแล้วนะคะ ก็พี่ปะเป็นคนปะช่วยกันฉีกลูก
อืม
ให้น้องพาวช่วยฉีก
ลองฉีกนะครับ
น้องพาวช่วยฉีกหน่อยค่ะ
แล้วอันนี้ปกป้องทำอะไรครับ
อ่ะ
คั้นน้ำ
ปกพี่ปะช่วยฉีก
น้ำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้น้ำ
พี่ปะปาดอันนี้ค่ะ
ใบย่านาง
เออโอเค
ปาดหอม
ใบยะนางนะครับ
หอมแดงค่ะ
อันนี้มีฤทธิ์อะไรนะ
ปาด
เย็นใช่ไหมใบยะนางมีฤทธิ์เย็น
ใช่ค่ะ
ปาดยังไงอ่ะ
มันก็จะทำให้เป็นแบบเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นโอ้โห ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มกันค่ะ
ครับ
อ๋อมีปอกก็ปาดแบบนี้แหละ
อันนี้หอมอะไรครับ
หอมแดงค่ะ
หอมแดงแต่สีม่วง
อันนี้คือช่วยทำให้มันหวานเหรอ
หอมแดงก็เป็นสมุนไพร
อ๋อ
ช่วยให้ต้านภูมิแพ้ต้านหวัดได้นะคะ
อืม
ใส่หอมแดง
anti allergic
มันไม่ได้ใช้เตานี้มานานแล้วใช่ไหม
นี่เหรอ นี่เป็นน้ำใบยะนาง
น้ำใบย่านาง
นะครับ ที่
วันนี้เราจะมาเก็บใบชายากันนะคะ หรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะคะ ระวังมันมียางด้วยนะคะ เราจะเก็บไปใส่แกงเห็ดค่ะ โอเคค่ะ ไปล้างก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เอาเห็ด้ใส่ค่ะ
โอ กำเห็ดไม่แน่น
เอาหอมแดงใส่ด้วยค่ะลูก
หอมแดง อันไหนคือหอมแดง อันนี้คืออันหอมชมพูหอมชมพูหรือหอมม่วง
นี่ค่ะ
มัน
เขาเรียกหอมแดง
สนุกมาก
หัวหอมแดง
อร่อย เหมือนเล่นมุกอะครับ เสร็จแล้ว
แล้วก็ต้มต่อไปนะคะ ค่อยปรุงรสนะคะ
ซดเลย
ก็จะใส่ใบคะน้าเม็กซิโกลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ก็จะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนนะคะ เป็นดอกเกลือหรือว่าเกลือธรรมดาหรือว่าเกลือหิมาลัยก็ได้นะคะ เกลือนี่ก็จะดีกว่าใส่พวกซีอิ๊วพวกน้ำปลา เพราะว่ามันเป็น สารจากเคมีนะคะ
ครึ่งช้อนเปล่า ไม่ใช่เส้น
โอเค แล้วเราก็คนค่ะ พอแล้วค่ะ ก็จากธรรมชาติก็จะดีที่สุดนะคะ
เห็นช้อนก็ตัก
<laughs> เบาๆ
มันก็มีตัก
เป็นไงคะ
ไปใส่มันก็มีแต่น้ำยาง
ดีขึ้นไหม โอเค อร่อยแล้วเนาะ เวลาตักไปทานค่ะ <laughs> โอเค โอ้โห น้ำสีเขียวๆนี่เป็นน้ำย่านางนะคะกับผักชายา
วันนี้
อร่อยไหมครับพี่ปัก <laughs> ปกป้องล่ะ
อร่อยครับ
อือหือ กินข้าวเหนียวกับ น้ำย่านางนะคะกับแกงเห็ด
สวัสดีครับเจ้า